มีเวอร์ชัน featuring นะ
อ๋อเหรอ
ไป featuring กับสาวมาด้วยนะ
แน่นอนครับ ไป featuring กับสาวที่ไหนมาครับ
อ๋อ
เหรอ
แฟนคลับใช่ไหม
ใช่ครับอ๋อเหรอนี่ร่วมร้องเพลงกับเขาด้วยเหรอพวกเราเนี่ย
ใช่สิใช่ มีอะไรป่ะ
พร้อมไหม featuring กับกันหน่อยได้ไหม
ได้
featuring แป๊บแป๊บเลยนะ
เอาแบบอย่าให้เสียหน้าเขานะ ช่วยกัน
ดูนี่ดูแฟน
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะ มา ขอคีย์หน่อยครับ แล้วฉันนั้นสำคัญแค่ไหน
คิดฝันไปได้ไกล เท่า
แค่ไหน มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอ บ้างไหม
ตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน เช่นไร ไม่ได้รักเลย
ไม่รักฉันเลย
ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ
แฟนคลับใครแฟนคลับกันถามคำเดียวแม่เป็นใคร
หน้าตาหน้าตาหล่อเป๊ะ
นึกว่ามั่วมา
ฟังที่บอกคุณนะ
รอแล้วรอแล้ว
เออฟังแล้วอบอุ่นเลยนะ เรียกได้เรียกได้อย่างหนึ่งเลยว่าการกินแหลกกันทำเอง
เรียกว่าฟังเวอร์ชันนี้รู้สึกแบบอบอุ่นมาก ชอบชอบนี้ครับชอบเลย
คอนเสิร์ตดีกว่าคอนเสิร์ตนี้เร็วๆนี้คอนเสิร์ตมาแรงมากเปิดจองบัตรสองชั่วโมงบัตรหมดเกลี้ยง นั่นคือคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า
ถึงไหนถึงกัน
แล้วได้ข่าวว่าเป็นคอนเสิร์ตที่มีความเป็นวาไรตี้มากนะครับก็คือแบบว่าแขกรับเชิญดูอย่างแขกรับเชิญที่หลากหลายไปหมดใครบ้างนะฮะ
ครับแล้วเราขายแขกรับเชิญครับ คุณอาชลินคุณอาชลินครับ
โอ้ยไม่เขาก็มาดูคุณด้วยเพราะคุณมีความสามารถ มีใครบ้างแขกรับเชิญ
นี่เลยครับคุณอาชลินคุณาคร
อ่า
มีน้องเปาเปาวลีครับ
อ่า
แล้วก็เพื่อนๆจากบ้านเดอะสตาร์ก็คือพี่โตโน่แล้วก็
โตโน่เลย
อะไรอะไร
แฟนคลับใคร
เอาสายสิญจน์มาครอบหน่อยดิ
เออมีปาเปาวลีด้วยโอ้โหหลากหลายมากอย่างนี้แล้วบนคอนเสิร์ตเขาจะร้องอะไรกันอย่างเอาอย่างกับ
เยอะหมดครับเยอะหมด
ยังไม่หมด
ยังมีพี่สนยุคครับ
อ่า
เอาหล่อเอาหล่อ
เอาอย่างอย่างเราสงสัยว่าถ้าอยู่ในคอนเสิร์ตอย่างเอากับคุณอาชลินเนี่ยจะร้องเพลงอะไรกัน
ต้องเพลงนี้เลยครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ผมสงสัยมากเลยผมสงสัยมากว่าอย่างในคอนเสิร์ตเนี่ยเอาอย่างกับโตโน่กับอย่างฤทธิ์เนี่ยจะร้องเพลงอะไรกัน
เออ
ผมก็ถามว่าจะมาร้องเพลงเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ต้องเพลงนี้เลยครับ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยบอกกัน ในวันที่ปัญหา เธอของทุกใจ
แบบนี้
ครับ
มันมาก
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 มันมันมัน
แล้ว แล้วคุณอาชลินอ่ะจะให้แกมาขอบคุณที่โต๊ะ ไม่ได้คุณอาชลิน
เขายังแข็งแรงอยู่ครับ
แข็งแรงอยู่นะ จะจะร้องเพลงอะไรกับคุณอาชลิน
ต้องเพลงนี้ครับ เรือ สุดจริง อิงกระแส ธารา เพลงจบแล้วครับเพลงจบแล้ว
ฟังแล้วรู้สึกเหมือนอยู่ชุมแพเลย เรือก๋วยเตี๋ยววิ่งผ่านไปเลยเนี่ยโย
ครับอาเชิญครับ
อย่างอย่างอย่างแฟนผมอ่ะน้องเปาเปาวลี
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เขาตอนนี้เขาท้องกับผมเนี่ยเขาบอกว่าเขายังไม่ไม่มีแฟน
กลัวเป็นข่าว
ตัวประกอบเข้ามาผมเป็นแฟนใช่ไหม
ผมไม่ได้เล่นเป็นตัวประกอบผมเล่นเป็นวิศวัตรสุนทรพิเนศ ออกฉากเดียว
ตัวประกอบ
อยากจะเป็นแฟนกันจะร้องอะไร
เป้าครับ
น้องน้องเปาครับ
ผมจัดมาให้แบบหนักๆเลยครับน้องเปาเนี่ย หมายถึงเพลงครับเพลงเพลง ต้องเพลงนี้เลยครับ หวังกันไปแล้วก็ได้แต่หวังไม่เสียกันไปไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาแล้วก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับครับสมหวังนะครับ
จริงๆอ่ะคือไปกันได้ครอบทั้งครอบครัวเลยนะสนุกด้วยกันหมดได้ทุกเพศทุกวัย
อ่า
ผมว่านะเอาจริงเลยมันไม่หลากหลาย มันขาดอะไรไปบางอย่าง
ยังไง
มันขาดฮิปฮอป
แกเต้นด้วยที่ก๊อกเลยเหรอ
ถามจริงเถอะแกไม่เป็นอะไรบางสักอย่าง
ต้องถามคนขอขึ้นด้วยได้ไหม
จริงจริงพวกพี่สามคนอยากขึ้นคอนเสิร์ตด้วยอ่ะ
แต่ว่าคือพอดีผมโปสเตอร์แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ออกเงินเองเดี๋ยวหน้า ได้ป่ะคือแบบต่อให้พี่พร้อมไม่ได้เดี๋ยวกันซึมไม่ได้กันซึม อยากขึ้นอยากขึ้น เอาไง
เอางี้ดีกว่าอยากขึ้นมากไหม
อยากขึ้น
อะไรผมท้าพี่แข่งดีกว่า
เอาการทำอะไร
พี่ท้าผมผมไม่ขึ้นคอนเสิร์ตผมเลย
อ้าวไอ้น้องเอ้ย
เอาไหนที่การถนัดเลย
ท้าใครไม่ท้า
โปรโมทเองว่าเดี๋ยวมีงบประมาณเพิ่ม
ไม่เป็นไรพี่ไม่มี โอเค นี่ท้าเป็นคนแล้วท้าอะไรเอาแบบที่เราถนัดเลยท้าอะไรท้าอะไร
โอ้โหได้เหรอ
เออ
ดอกบอลไหม
ดอกบอลมา
ผมดูจากทรงพี่แล้วเนี่ย ต่อให้
เอางี้เดี๋ยวส่งน้อง
ผมดอกคนเดียว แล้วเอาจำนวนแต้มของพี่ทั้งสามคนรวมกัน
สามคนรวมกันต้องให้เท่ากันเชียงหรือมาก
มากหรือมากกว่า
แล้วถ้าพี่ชนะพี่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตกันเลย
แน่นอน แต่ถ้าแพ้ พี่ต้องไปโปรโมทคอนเสิร์ตถึงไหนถึงกันผมสี่แยกไฟแดง
ฮะ
กีฬานะ เอาไงใจ ผมอยากจะบอกนะครับคุณการว่าผมอะนักกีฬาเยาวชนแห่งชาติครับ โอเคน้องนักกีฬาเยาวชนแห่งชาติมั่นใจไหม
มั่นใจดิ
มั่นใจไม่พี่ไม่มั่นใจ
เดี๋ยว อ่ามาสิ
น้องโอเคนะ
โอเค
โอเคพี่โอเคเอางี้ขอลูกบอลเลยครับ
บอลมา
บอลมาครับ
เราเลิกกันไป
ได้ลูกบอลแล้ว
ดอกสะใจ
ไอ้นี่เป็นโดมอะไรครับกินไปโดมอะไรครับกินมันเท้ามาก
เอาลองดูลองดูเอาการเริ่มก่อนเลย
ผมว่าหน่อยจะสักเท่าไหร่เชียว